ต่อมาก็หน้า110ของภาคที่7อันนี้เรื่องของ จิตตคหบดีอันนี้ก็เคยอยู่ในเก่งในรอบแรกแต่เราก็แปลซ้ำเหมือนเดิม เอาตรงวัตถุตรงนี้เลย อันว่า เรื่องอันว่าเรื่อง อันนี้ก็วิถานิตังเนี่ยเป็นเหตุกรรมวาจกนะจากนั้นก็ตัวที่ใส่มาก็คือ ไม่อยาก อันว่าเรื่องอัน เราอันข้าพเจ้าให้พิสดารแล้วนั่นตรงนี้มีคำว่าให้ด้วยนะตกคำว่าให้ตัวเดียว ปอเช่นกันเรื่องอันเราพิสดารแล้วไม่ได้เรื่องอันเรากล่าวแล้วว่าไม่ได้เพราะมันไม่ใช่วุตตังอันนี้คืออันเราให้พิสดารแล้ว ในคาถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งคาถา ว่า
ว่า
อสัตตังภาวะมิชยะดังนี้เป็นต้น ใน ภาลวะ แม้ว่าคาถานิอาคตามาแล้ว ในภาลวะนั้นนั่นเทียวยกข้างบนมาในภาลวะนั้นนั่นเทียว เหมือนเดิมอันนี้ก็วัจนะ เราต้องใช้วัจนะเป็นตัวเปิดไปก่อนนู่นแหละแปลไปถึง คาถาตรงนี้ค่อยกลับมาแปล พุทธตถา ก็อันว่าคำว่า
ว่า
และข้างในเนี่ยก็คือ มันจะต้องมีตัวประธานและกิริยากุภาพเป็นตัวเปิดอิติอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ใช่ว่าอันว่าคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็อันนี้ไม่ได้เลยนะ
อ้อ
เราจะหายไปหนึ่งประโยคทันทีฉะนั้นตรงนี้ต้องมีอนันทเถโรปุจิขึ้นมา อันว่าคำว่า อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ทูลถามแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ นี่อายังอยู่นี่อันว่าสักการะนี้ ย่อมเกิด แก่
แก
คหบดี นั่น คือโยก ตรงนี้มาข้าปฏิสัหรือข้าปฏิโน อันว่าสักการะนี้ย่อมเกิดขึ้นแก่คหบดีนั่น ผู้มาอยู่นั่นเทียวสู่สำนักของพระองค์ทั้งหลาย นั่นเทียวจะรอไปแล้วไม่เจริญผู้มาอยู่นั่นเทียวสู่สำนักของพระองค์ทั้งหลาย หรือ แล้วก็หรือว่า ต้องมีประธานอีกเพราะว่าจริงกับอุทหุมาคู่กันต้องเป็นสองประโยคอุทหุหรือว่าอันว่าสักการะนี้ พึงเกิดขึ้นแก่
แก
ข้าบดีนั่น แม้ผู้ไปอยู่ในที่อื่นอย่างนี้ อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ ไม่ใช่
เล็กนอก
อันนี้พระศาสดาแล้ว อันนี้พระศาสดาอันว่าพระศาสดา วัตวาตัวนี้ตัดแล้วว่า ดูก่อนอานนท์ เราขึ้นประธานมา ว่าสักการะ นี้ ย่อมเกิดนั่นเทียว แก่ จิตตคหบดี แม้ผู้มาอยู่สู่สำนักของเรา แม้ผู้ไปอยู่ในที่อื่น นี่ไงตรงนี้มีนั้นด้วย แต่แปลย่อมเกิดขึ้นนั่นเทียมแก่จิตตคหบดีนั้น แม้ผู้มาอยู่สำนักของเราแม้ผู้ไปอยู่ในที่อื่น ที่ ก็ อันว่าอุบาสกนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้เลื่อมใสแล้วเป็นผู้มีศีลอันถึงพร้อมแล้วภาพไปก่อน ย่อมเป็น เราต้องตรงภาพไปก่อนนะ เพราะโดยมากเช่นเอวรูโปเนี่ยโดยมากเอวรูโปถ้ามีเนี่ยมันก็จะเป็นของอีกประโยคหนึ่ง นะแต่ตัวนี้ต้องภาพก่อนย่อมเป็น อันว่าอุบาสกผู้มีอย่างนี้เป็นรูป จะไปสู่ประเทศใดๆอันนี้แปลว่า จะแปลว่าจะไปนะถ้าแปลว่าย่อมคบ ต้องย่อมคบซึ่งถ้าแปลว่าจะไปต้องแปลว่าสู่จะไปสู่ประเทศใดๆ ถามว่าลาภสักการะย่อมบังเกิดนี่แก่ อุบาสก นั้น ใน
ประเทศ
อะไร
ในประเทศนั้น
ก็เราต้องโยกมาให้เหมือนประโยคยะคือต้องเป็นประเทศสี ไม่ได้แปลว่าเป็นที่เฉยๆไม่ใช่สถานี ย่อมเกิดแก่อุบาสกนั้นในประเทศนั้นๆนั่นเทียวดังนี้ ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่า อันว่านี้ประธานคือกุลปุตโต อันว่า กุลบุตรผู้มีศรัทธาผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศีลผู้เพียบพร้อมแล้วด้วยยศและโภคะ จะไปสู่ประเทศใดๆ แล้วก็อันว่ากุลบุตรนั้น ขึ้นมาว่ากุลบุตรนั้นปูจิโตเป็นผู้อัน ใครบูชา ชนหรือมหาชน เป็นผู้อันมหาชนบูชาแล้ว
ประเทศ
ในประเทศนั้นๆนั่นเทียว ปกติย่อมเป็น คือแปลเป็นวิกติกตาให้ แพ้เหมือนกับที่เขามาแก้ในส่วนแก้เนี่ย อ่านว่ากุลบุตรนั้นเป็นผู้อันมหาชน บูชาแล้วในประเทศนั้นนั่นเทียวแล้วก็ดังนี้ตัวแรกที่อิมังคาถาเป็นตัวเปิดแล้วก็ ดังนี้ที่อิมัจจนังเป็นตัวเปิด อันข้าพเจ้ากล่าวแล้วไหนๆ ในภาระวรรคนั้น พอมองออกไหม ออกมาเรื่องนี้ อ้าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันต้องยกศัพท์รวดเดียวอึดใจเดียว อันว่าเรื่องอันข้าพเจ้าให้พิสดารแล้ว ในคาถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งความแห่งคาถาว่าอสันตังภาวะมิชัยยะดังนี้เป็นต้นในภารวรรคนั้น แม้ว่าคาถามาแล้วในภารวรรคนั้นนั่นเทียว ก็อันว่าคำว่า อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ทูลถามแล้วว่า ข้าแต่พระผู้เจริญก็อันว่าสักการะนี้ย่อมเกิดขึ้นแก่จิตตคหบดี นั่นผู้มาอยู่นั่นเทียวสู่สำนักขององค์ทั้งหลายหรือว่าอันว่าสักการะนี้พึงเกิดขึ้นแก่จิตตคหบดี นั่นแม้ผู้ไปอยู่ในที่อื่น ดังนี้อนุวัสดา ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ อันว่าสักการะนี้ย่อมเกิดนั่นเทียวแก่จิตตคหบดีนั้น แม้ผู้มาอยู่สู่สำนักของเราแม้ผู้ไปอยู่ในที่อื่น ก็อนุวาสกนี้ เป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้เลื่อมใสแล้วเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศีลย่อมเป็น อันว่าอุบาสกผู้มีอย่างนี้เป็นรูปจะไปสู่ประเทศใดๆอันว่าลาภสักการะย่อมเกิดแก่อุบาสกนั้นในประเทศนั้นๆนั่นเทียวดังนี้ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่าอันว่ากุลบุตรผู้มีศรัทธาผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศีลผู้เพียบพร้อมแล้วด้วยยศและโภคะจะไปสู่ประเทศใดๆอันว่าอุบาสกนั้นเป็นผู้อันมหาชนบูชาแล้วในประเทศนั้นๆนั่นเทียวย่อมเป็นดังนี้ นี่ก็ดังนี้ แล้วก็ท่านข้าพเจ้ากล่าวแล้วใน ภารวรรคนั้น ฉะนั้นตรงนี้ห้ามลืมนะ หรือว่าจะลืม พอดังนี้เสร็จก็ จะเลย ต่อมามาดูแก้ อันนี้ เอาแก้นี่มันไม่ได้ยากอะไรมากก็ไปด้วย อันว่า ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศรัทธาอันเป็นโลกิยะและโลกุตระดังนี้ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาแห่งบทว่าสัทโธดังนี้อันนี้คือแก้ตัวที่เป็นวิเศษณะ ไม่ต้องมีตัวประธานเกี่ยวกับภาค ต่อมาอันว่าศีล มีอย่างสองคือ อันว่าศีลของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือน อันว่าศีลของบุคคลผู้ ไม่อยู่ครองซึ่งเรือนถ้าไม่ได้ก็ทับศัพท์ไปคืออาคาริยศีลกับอนาคาริยศีล ต่อมา ในศีลทั้งหลาย เหล่านั้นหนาหรือในศีลทั้งหลายสองเหล่านั้นหนา อันว่าศีลของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือนนี่อันพระผู้มีพระเจ้าทรงประสงค์เอาแล้วในที่นี้ที่เป็นตามเป็นกรรมวาจกนะ กรรมวาจก จะรู้ไม่ออกก็ให้มันรู้ไป ทรงประสงค์เอาแล้ว แต่นั้นตัวนี้คืออันว่าศีลของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือนถ้าไม่ได้ก็อันว่าอาคาริยศีล อันพระผู้มีพระเจ้าทรงประสงค์แล้ว ใน
ใน
ที่ นี้แต่เตสุตรงนี้เราต้องแปลรวบไปก่อนคือในศีลทั้งหลายสอง เหล่านั้น อันว่าอาคาริยศีลอันพระผู้มีพระเจ้าทรงประสงค์แล้วในที่นี้แต่ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวแก้จริงๆผู้มาตามพร้อมแล้วด้วย อาคาริยศีล นั้นดังนี้ อันนี้เขาก็พูดถึงว่ามันมีศีลอยู่สองอย่างคืออันนี้อันนี้ คือมีศีลของโยม และศีลของพระ แล้วก็ ในศีลสองอย่างเนี่ย ศีลของโยมเนี่ย ผู้มีพระเจ้าทรงประสงค์ในที่นี้ เสร็จแล้วก็เลยมาอธิบายตัวนี้เลยนี่ คำว่าสีเลยนะตัวนี้คือผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยอาคารยศีลนั้น จากนั้นตัวนี้คือผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยอาคารยศีลนั้นก็คือศีลของบุคคลผู้อยู่ครองเรือนก็คือศีลของ ญาติโยมนั่นเอง เราก็จบดังนี้ครับบทตั้ง แห่งบทว่าสีเลนะดังนี้ แล้วก็บทตั้งต่อมา อันว่า เราแปลตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกแปลทิ้งไปก่อน นี่ มันก็เหมือนข้างบนอ่ะข้างบนก็ ผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยอันนี้ก็แปลทีหลังเลยแต่นี้ขอแปลก่อนแต่ว่าไอ้ตัวตยพัฒน์อยู่ด้านหน้า จะยังไม่แปล ตัวนี้แปลไปก่อน ผู้ มาตาม ผู้มาตามพร้อมแล้วแล้วก็แค่นี้พอแล้วก็แปลตัวประธาน อันว่า ยศ ของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือน อันประดิษฐ์นับพร้อมแล้ว ว่าความเป็นผู้มีร้อยแห่งอุบาสกห้าเป็นบริวาร ของชนทั้งหลาย มีอนาถ บิดอันมีอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นต้น อันเช่นใด นี่ ด้วยยศอันเช่นนั้นนั่นเทียวด้วย จบไปหนึ่ง ต่อแปลตัวนี้ไปแล้วก็คือไม่ต้องแปลตามอีกก็คือด้วยยศ อันเช่นนั้นนั่นเทียว ด้วย แล้วก็อนุโภคะอันมีอย่างสอง อันมีทรัพย์และข้าวเปลือกเป็นต้นด้วยนั่นเทียว อมฤตนับพร้อมแล้วว่า อริยทรัพย์มี อย่างเจ็ด ด้วย ก็ ด้วยโภคะนั้น ด้วย ก็คือเราแปลตัวนี้ไปก่อน แล้วค่อยตามมา ด้วยที่เป็นประโยคต่าง เนี่ยอย่างเงี้ยนี่เป็น ด้วยที่เป็นที่มาตามผู้มาตามคำแล้วด้วยอะไร ฉะนั้นอันแรกคือด้วยยศอันเช่นนั้นนั่นเทียว ด้วย นี่คือด้วยเอาตัวนี้มาเป็นโภเคนะ ด้วยโภคะนั้นด้วยก็คือแปลประโยคยากเสร็จ ก็แปลประโยคนี้ หรือไม่เช่นนั้นเราต้องใส่สมนาคโตมาสองตัว คือเสริมนาคบอีกตัวหนึ่ง ว่าบางคนอาจจะงง ด้วยอะไรด้วยมาจากไหน ด้วยมันก็แปลจากสมนาคโตมหาเตยพระที่แปลที่อยู่หน้าเนี่ย ที่แปลว่าด้วย ถ้าใส่มาสองด้วยคือ ก็แปลตามปกติเนี่ยอันว่ายศของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือนหรือทับศัพท์อันว่าอาคาปยยศ อมฤตนพร้อมแล้วว่าความเป็นผู้มีร้อยแห่งอุบาสกห้าเป็นบริวารของชนทั้งหลายมีอนาถ บริกะเศรษฐีเป็นต้นอันเช่นใด ผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยยศอันเช่นนั้นเทียวด้วย แล้วก็อนุโภคะอันมีอย่างสองอันมีทรัพย์และข้าวเปลือก เป็นต้นด้วยนั้นเทียว อมฤตนพร้อมแล้วว่าอริยทรัพย์มีอย่างเจ็ดด้วยโภคะนั้นด้วยดังนี้แต่ข้าพเจ้าตั้ง แห่งบาทแห่งพระคาถาว่ายโสโภคะสมปิโตดังนี้มองออกไหม
ด้วยด้วย เยอะ
นี่ไม่เข้าใจหลักธรรมอะไรเลยเหรอ หนึ่งเขาพูดถึงอะไร เนี่ย ก็คือยศของบุคคลผู้ครองเรือนน่ะมันคืออะไรบ้างเห็นไหม ก็คือที่ คนที่มีอะไร มีบริวารมากมายเนี่ยมีบริวารมากมายเนี่ย คือของใครบ้างเช่นของอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นต้นเนี่ย ก็ มาตามพร้อมด้วยยศแบบนั้นเช่นกัน แล้วเนี่ยโภคะมันมีสองอย่าง อะไรโภคะที่เป็นโภคะที่เป็นอะไร ธรรมดาทั่วไปคือ ทรัพย์และข้าวเปลือกอันนี้เป็นต้นหมายทรัพย์ทั่วไปทรัพย์ทั่วไป อีกอย่างนึงคือทรัพย์อันประเสริฐโภคะนี่คือทรัพย์ทรัพย์ทั่วไปกับทรัพย์ที่ประเสริฐ ก็ มาตามพร้อมแล้วด้วยโภคะนั้น ด้วย ฉะนั้นมันแปล อยู่ สองอย่างคือใส่สมณคโตมาสองตัวถ้าไม่ใส่สองตัว เราก็ต้องเอาสมณคโตแปล ทิ้งไว้ก่อน แล้วพอแปลจบยะแรกก็เอาด้วยนี่ตะนี่รับเลยคือผู้มาตามพร้อมแล้ว แล้วทีนี้ก็นี่ แปลประโยคยะให้จบก่อนอ่านว่ายศของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือน อมฤตนับพร้อมแล้วว่าความเป็นผู้มีร้อยแห่งบางสกห้าเป็นบริวารของชนทั้งหลายมีเศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะเป็นต้นอันเช่นใด ด้วยยศอันเช่นนั้นนั่นเทียวด้วย อันว่าโภคะมีอย่างสอง อันมีทรัพย์และข้าวเปลือกเป็นต้นด้วยนั่นเทียว อันบริณพร้อมแล้วว่าอริยทรัพย์มีอย่างเจ็ด
เจ็ดด้วย
ด้วยโภคะนั้น ด้วย ทำไมมีด้วยด้วยเยอะจัง ด้วยนะมันควบตัว หลักอยู่สองด้วยคือด้วยตรงหลังยเสนะกับด้วยที่อยู่ทางโภเคนะแต่ว่าในประโยคโภคะเนี่ยโภโคเนี่ย มันมีอีกสองด้วยที่ควบวิเศษณะข้างในของมันเองมันไม่เกี่ยวกับด้วยที่อยู่ด้านนอกฉะนั้นเราต้องมองมันให้ออกว่าไอ้ด้วยตัวที่สองมันมีด้วยที่ควบวิเศษณะข้างในมันอีกทีหนึ่งอีกสองตัว แค่นี้มันก็บอกทำไมมีสิ่งด้วยด้วยด้วย มันด้วยมันจะควรจะออกมาตรงไหน อันดับแรก ต้องแปลมาก่อนคร่าวๆถ้าไม่แปลมา มันจะไม่ได้อะไรหรอกอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าสมองเริ่มประมวลผล ไม่ได้แล้ว เริ่มใกล้เพลงเริ่มตาลาย ช่วงนี้กำลังย่อยอยู่ย่อยเพื่อจะเป็นจะทำเพลงต่อเนี่ย เริ่มง่วง ฉะนั้นคือ ต้องดูมาอีกรอบหนึ่งบางทีมันไม่ได้ยากมากมายถ้าดูมา ขอให้ดูมาเท่านั้นแหละ คือทำปัญหาต่างๆที่ทำมาเนี่ยคือ ขอให้ผ่านตาหนึ่งรอบแล้วมันก็จะแกะได้ ถ้าไม่ผ่านตาเนี่ยคือ แกะยังไง มันก็ผิดๆถูกๆฉะนั้นพยายามดูหนังสือให้ไวขึ้นอย่าไป ถึงกับต้องท่องมาท่องมานี่มันก็จับได้แค่วันนี้แหละพรุ่งนี้มันก็ลืมอีกแล้วไม่ต้องท่องให้จำ
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
คือให้มัน ออกมาแล้วเหมือนดูมานะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ออกมา
ตรงไหน
ตรงไหน ไม่เคยเจอเลยอย่างนั้นไม่ได้ เพราะยังไงเราต้องไปแกะในข้อสอบของ สนามหลวงอยู่ดีเพราะว่าสนามหลวงนี่ถ้าเกิดเราไม่แกะนะ พลาดง่ายเลยเพราะว่าเขาเล่นตุกติกกับเราเขาตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นถ้าเราไม่แกะไม่ประมวลผลใหม่เนี่ย
เปลี่ยนประโยค
มันจบเลยนะ เปลี่ยนประธานเปลี่ยนลิงอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเป็น
ตัดนู่นตัดนี่มาประกอบอีกประโยคนึง
อีกาไม่ต้อง
ถ้าเกิดเราไม่ดูมาเนี่ยคือ เรานึกว่าทำโจทย์ อย่างที่เราแปลกันทุกวันทุกวันอะไรมันต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้นะนี่เขาโจทย์เขาผิดหรือเปล่า ไม่ผิด เขา
เอา
กันคนทุจริตเท่านั้นเอง เหมือนลอกหนังสือเนี่ยเป๊ะๆก็รู้เลยว่านี่ลอกมา เพราะว่าก็ตัดตรงนี้โปะตรงนั้นตรงนี้เปลี่ยนวจนะเปลี่ยนลักษณะนึงเปลี่ยนวจนะให้เลย ดูดิวิชาสัมพันธ์เปลี่ยนเป็นอะไร อย่างสะพังเปลี่ยนเป็นสภา ต่อมาบทตั้งสุดท้าย
ภาวติ
อันว่า อาจว่า นี่ อันว่ากุลบุตร ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป จะไปสู่ประเทศใดๆแล้วก็อันว่ากุลบุตรนั้นใส่เข้ามาเป็นตัวประธาน ปูจิโตวะโหติเป็นผู้อันมหาชน บูชา อ้าวลืมสองตัวเข้าไป อันว่ากุลบุตรผู้มีอย่างนี้เป็นรูปจะไปสู่ประเทศใดๆในทิศทั้งหลายมี ปุรัตถิมทิศเป็นต้น แล้วก็อันว่ากุลบุตรนั้นเป็นผู้อันมหาชนบูชาแล้วด้วยลาภและสักการะมีอย่างนี้เป็นรูปในประเทศนั้นๆแล้วก็ จบยัง
ยังเป็น
เป็นผู้อันมหาชนบูชาแล้วเทียวด้วยลาภและสักการะมีอย่างนี้เป็นรูปในประเทศนั้นๆย่อมเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าบทตั้ง แห่งหมวดสองให้บทว่า ยังยังดังนี้เป็นต้น อันนี้ก็แปลได้ไหมแค่เนี้ย ได้ ได้นะ ลองแปล อีกครั้งหนึ่งนะผมไม่นำอ่ะ ตั้งอ่านมา
อันว่ากุลบุตรผู้มีที่มีรูป
ย่อมไป
จะไปสู่ประเทศใดๆในทิศ
ทั้งหลายมีปุรณทิศเป็นต้น
อันว่ากุลบุตรนั้น
เป็นผู้
มหาชนบูชาแล้วด้วยลาภและสักการะ มีอย่างนี้เป็นรูปในประเทศนั้นๆ ย่อมเป็น ดังนี้ แห่งหมวดสองบทว่ายังยัง
ดังนี้เป็นต้น
แห่งบาทพระคาถาแห่งหมวดสองให้บท
แห่งหมวดสอง
พระคาถาว่ายังยัง
เป็นพระคาถาไหน
แห่งหมวดสองแห่งบทว่า
แห่งหมวดสองบทว่ายังยังดังนี้เป็นต้นเห็นไหม
ที่บอกว่า
ก็ยังไม่เหมือนกันนะ จากนั้นออกมาก็พยายามทำให้มัน ผิดได้แต่ยังผิดเยอะจนเกิน12ศัพท์ สัมพันธ์กับปอเนี่ยไม่เอา ศัพท์ผิดได้ผิดไปถึง14 15ศัพท์ได้อยู่แต่ว่าสัมพันธ์ กับประโยคนี้มันไม่มีทางแก้ไขอะไรได้เลย ผิดศัพท์ยังลบให้ได้สัมพันธ์คือเขาผิดจริง ผิดประธานนี่คือหนัก